หมาคุณเคยกินอันนี้ไหม ชิ้นโคตรใหญ่แล้วเขากำลังบรรจงหั่นให้ผมแบบนุ่มๆเลย และไอชิ้นนี้เขาเรียกว่าลิ้นวัวครับ คือผมมาสั่งมากินแบบกับจานใหญ่แล้วมันโคตรอร่อยเกินจินตนาการแบบเต็มสิบให้สิบเอ็ดเลยโอ้โหร้านนี้เป็นร้านเดียวกับข้าวขาวัวที่เคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อน ที่นอกจากข้าวขาวัวที่โคตรอร่อยแล้ว ผมสั่งอีกจานนึงก็คือกับรวมทุกอย่างที่มีในร้าน ที่จะมีทั้งเนื้อทั้งไส้ที่กินอร่อยแบบไม่ผิดหวัง แต่ที่ผมโคตรขีดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดูวันนี้เห็นรอยริ้วนี่ไหมลิ้นวัวเปื่อยๆอ่ะคุณ แบบอือหือตั้งแต่ส้อมจิ้มอ่ะมันโคตรนุ่มส่งมาถึงมือเลย จิ้มมาหนึ่งชิ้นนุ่มๆจ้วงไปที่น้ำจิ้ม แล้วพอเข้าปากอื้อหืออร่อยแบบเหนือจินตนาการของจริง เนื้อนุ่มละมุน แล้วพอเคี้ยวจะเหลือลูกกรุบอยู่นิดเดียวกรุบกรุบผมโคตรชอบอ่ะยิ่งเคล้ากับกลิ่นพะโล้หอมๆหวานๆแต่ไม่ถึงกับโดดนะ แบบอื้อหือมาซ้ำครั้งหน้าผมจะสั่งข้าวหน้าลิ้นวัวเลยอ่ะและร้านนี้คือร้านหลายคนเม้นบอกว่าอ่านว่าวันดะอยู่ในซอยพัฒนาการ ยี่สิบ กรุงเทพโคตรเต็มสิบให้สิบเอ็ดอ่ะคุณลิ้นวัวโคตรคิด